ซอสมะเขือเทศโรซ่า บะหมี่ญี่ปุ่นฮาจิบังราเมน ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมโกแฮ
เครื่องเสียงติดรถยนต์ บอสวิก
กลับสู่รายการชิงช้าสวรรค์เธียเตอร์ค่ะ กับช่วงนี้ชิงช้าสวรรค์ Contest เหมือนเคยนะคะ เราอยู่ที่โรงละครอักษราคิงพาวเวอร์ค่ะ วันนี้ไม่มีการแข่งขันใดๆทั้งสิ้นมีแต่ของขวัญพิเศษมอบให้กับคุณผู้ชมค่ะ
มีความพิเศษที่ว่านะคะ เรามีตอนชื่อว่าเปิดตำนาน Champ of the Champ ค่ะ วันนี้นะคะเราเชิญแชมป์ทั้งสองแชมป์มาด้วยกันนะคะ
ครับผม
อีกหนึ่งก็คือเป็นแชมป์สองสมัยค่ะ โรงเรียนจ่านกร้องค่ะ และอีกหนึ่งโรงเรียนนะคะ นั่นคือโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์นะคะ Champ of the Champ ปีที่
ค่ะ
3 ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงบทเพลงหนึ่งบทเพลงนะคะ พบกับน้องบิวค่ะ น้องบิวเป็นนักร้องประจำอยู่ที่โรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ที่ทำให้โรงเรียนประสบความสำเร็จนะคะ ได้เป็น Champ of the Champ ค่ะ กับบทเพลงนี้ค่ะพี่โน้ตค่ะ เทพธิดาดอย
เพลงนี้ถ้าเกิดอดีตเนี่ยเราย้อนไปหลาย ๆ ปี
ค่ะ
ค่ะ
เพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงที่ดังเพลงหนึ่ง
โอ้โห
ตลกเอามาร้องเล่นมาแปลงเนื้อกันโอ้โหชลมุนวุ่นวาย
มันแปลกันหมด
แต่ความไพเราะเพราะพริ้งอยู่ที่ต้นฉบับที่ร้องไว้
ค่ะ
ค่ะ
คุณพันธิวาสินรัชตานันท์เป็นผู้ร้องต้นฉบับ
ค่ะ
ท่านที่แต่งนะครับ อาจารย์วราวรเวชครับ
อ๋อถ้าอย่างนั้นนะคะ อยากฟังแล้วค่ะ ไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ กับวงดนตรีโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์จังหวัดสุโขทัยนะคะ กับบทเพลงเทพธิดาดอยค่ะ
มวลเทาวันป่าใบเขียวพัดตัดเลี้ยวคมเกี่ยวคบไม้ใหญ่ ฝูงมัชชาว่ายแหวกน้ำใส เวียนวนไปภายในสายวารี มวลบุพชาติดานเงินเขางามและสะพรั่งแสงตามหินทุกก้อนมี สาวแมวฉลมแก้มสดสี กายใจพลีชายเชื้อชาติไทย ดวงหน้าขาวของนวลใหญ่ไรไฟฟ้า เรือนร่างโสภาสวมเสื้อเขียวปราดเปรียวว่องไว อ่อนหวานยามเยือกเย็นเช่นจันทร์ส่องแสงส่องฟ้าอำไพ ดุจไฟ ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ยามรักเขาครอบครอง สาวเจ้าไม่คิดที่จะรักชายบ้านเดียวกัน ทุกลมหายใจ ยึดมันแต่ชายหนุ่มไทยที่เจ้าไม้ปอง รักเขา ล้นใจ อันอนุภาพความรัก แท้นักประจักษ์รักยิ่งใหญ่ มีอำนาจเหนือทุกสิ่งไป มันดันใจพันผูกสองชีวัน แม้กับหนุ่มไทยช่ำชื่นหัวใจ ดวงฤทัยมีแต่รักที่คงมั่น ลืมสิ้นทุกสิ่งเคยผูกพัน ลืมกลางคืนกลางวันลืมเวลา ลืมสิ้นทุกสิ่งเคยผูกพัน ลืมกลางคืนกลางวัน ลืมเวลา
โอ้ จบไปแล้วนะคะกับโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์
สวยมากอ่ะ เหมือนวงดนตรีวงใหญ่วงหนึ่งพร้อมนักร้องเลยเนาะ
เสียงก็ยัง
นั่นน่ะส
ครบเลยสวัสดี
หวาน
ิ
ค่ะ
สวัสดีลูกมา
สวัสดีอีกรอบหนึ่งน้องบิว
ถือให้
ค่ะ
ก่อนอื่นแนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาววรัญญากาบัวนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องบิวนะคะ ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตนะคะ อยู่ปี 3 แล้วค่ะ
ก็เป็นศิษย์เก่าของทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์นะคะทำไมถึงเลือกเพลงนี้คะเทพธิดาดอย
ใช่แล้ว สำหรับเพลงนี้นะคะก็มีจังหวะที่สนุกสนาน
ค่ะ
มีช้าแล้วก็เร็วอยู่ในเพลงเดียวกัน แล้วก็มี คำบรรยายเกี่ยวกับความรักของสาวชาวแม้วกับผู้ชายไทยค่ะ
เมื่อกี้เห็นพี่ส้มบอกจังหวะจะโยนโย
ยน
แล้ว
น
หน่อย
มันเกี่ยวกับดอกไม้มวลบุพชาติกาที่อะไรเงี้ยแล้วดนตรี่
ใช่ ใช
เพราะมากแล้วเด็กพวกนี้โอ้โหเล่นไม่น่าเชื่อเลยนะ
ใช่ ตอนที่น้องบิวมาร้องเป็นนักร้องหญิง
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็คือเป็นน้องเอ็มนะคะน้องเอ็มแล้วก็บิวมาสานต่อจนได้เป็นแชมป์ออแชมป์
ใช่ค่ะ
ค่ะ
รุ่นใหม่ก็เป็นนักร้องชายอีก
นี่ไง
ใช่ค่ะ
เป็นฝาแฝดนะที่เรา
โอ้โห
นี่
คุยนะ
จริงเหรอเป็นฝาแฝดด้วยเป็นนักร้องด้วยกันด้วย
ใช่ค่ะ หล่อมาก
คุยแล้วจุ๋ยไม่ได้ไปนั่งคุยมันรอนะวันนั้นเห็นคนเดียวด้วยนะ
อ้าวเหรอ
เห็นคนเดียวด้วย
วันนี้มาครบเลยสองคน
แล้วอีบิวเขารู้จักไหมคะ
รู้จักไหมลูก
ก็รู้จักแต่ว่ายังจำไม่ได้ว่าคนไหนเป็นคนไหนอะค่ะ
โอ้อยากดูอะโน้ต
เดี๋ยว
อ้าว
จำไม่ได้คนไหนเป็นคนไหนเดี๋ยวลองทายอีกทีว่าถูกหรือเปล่า
ว่าใครคือชื่อไหนชื่อไหนนะ
ได้
มาทั้งคู่เลยนี่
สองคนเลยค่ะ
คือยืนคู่กันเลย
อย่าเพิ่งแนะนำตัว
อย่าเพิ่งแนะนำตัว
เขาชื่อเล่นคือไอ้พงษ์กับไอ้พันธุ์
ครับแม่เหมือนส้มเช้งไอ้เท่งเลย
ตัวเองเลยชื่อพงษ์กับชื่อพันธุ์คนไหนชื่อพงษ์คนไหนชื่อพันธุ์
คนไหนชื่อพงษ์
อาทาย
น่าจะคนนี้น่าจะเป็นพงษ์แล้วก็คนนี้เป็นพัน
แนะนำตัว
แนะนำตัว
เฉลยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนายจักรพันธ์หานพิรมครับชื่อเล่นชื่อน้องพันธ์ครับอายุ 18 ปีอยู่ชั้นม .6 ครับผม
น้องพันธุ์
อ้าวพัน
สวัสดีครับผมชื่อนายจักรพงษ์หานพิรมครับชื่อเล่นชื่อพงษ์อายุ 18 ปีอยู่ชั้นม .6 ครับ
อ้าวจักรพงษ์จักรพันธ์
จักรพงษ์จักรพันธ์
จักรพลจักรพันธ์
แต่ทายผิดนะจ๊ะ
ครับ
ทายผิด
น่ะตลอด
คนนี้เล็กกว่า
หุ่นรูปร่างผอม
หุ่นพร้อมกว่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
กว่า ครับผม
สองคนนี้เป็นนักร้อง
ต้องร้องสิ
เป็นนักร้องฉะนั้นต้องร้องละ
ค่ะ
นี่ให้ร้องสองคนในหนึ่งเพลง
เพลงอะไรถ้าจะร้อง
มี อันนี้แบบร้องแบบไม่มีดนตรีแต่อยากได้เป็นเพลงของก๊อต
เสียงเหมือนก๊อต
ค่ะ
แบบไม่ดนตรี
ไม่ดนตรีอ้าวเชิญเลยลูก
โลกมี ความหมาย ย จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน เธอคนสำคัญ ที่ความฝันส่งการเชิญ ให้มาร่วมหวัง และเป็นทิศทางก้าวเดิน ขอบคุณนะความบังเอิญ ที่แนะนำเธอสู่ใจ
โอ้โห
โอ้โห
เสียงเหมือนกันจริง
เสียงเหมือนจริงๆโลกมี
พอ
ควายมา
ความหมาย
ฟาร์มด้วยอุ้ยฟาร์มด้วย ความหมาย อ่ะน้องบิวยิงนี้
ให้น้องบิวพูดถึงน้องๆทั้งสองคน
ใช่ เคล็ดลับนะคะก็คือการรวมใจให้เป็นหนึ่งเดียวค่ะ มันอาจจะมีทะเลาะกันบ้าง หรือว่ามีอุปสรรคบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะยังไงก็ขอให้อดทนแล้วก็สู้ไปด้วยกันค่ะ
เอาละค่ะ
ขอบคุณสองหนุ่ม
ขอบคุณสองหนุ่มนะคะน้องพงษ์และน้องพันธ์นะคะขอบคุณน้องบิวทุ่งเสลี่ยมค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มีโอกาสได้เจอกันอีก
และน้องๆนะคะจากวงดนตรีโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์จากจังหวัดสุโขทัยนะคะรับทุนการศึกษา 20,000 บาทจากผลิตภัณฑ์โรซ่าแล้วก็แปรงสีฟันเสาใหม่ค่ะ นี่เป็นหนึ่งแชมป์นะคะที่ผ่านไปแล้วนะคะเหลืออีกหนึ่งแชมป์นะคะซึ่งเป็นแชมป์2สมัยด้วยกันนั่นคือโรงเรียนจ่านกร้องจากจังหวัดพิษณุโลกนะคะเขาจะนำบทเพลงอะไรมาฝากพวกเราต้องติดตามชมในช่วงหน้ากับชิงช้าสวรรค์เธียเตอร์ค่ะ